รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาเช่นเคยนะครับกับ Gateway to asean ครับและสำหรับตอนนี้ครับผมยังคงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะครับเราจะมาติดตามกันว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างในช่วง เอ อี ซี Travel ครับ
ช่วง เอ อี ซี Travel สนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
วันนี้ผมยังคงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นอีกประเทศที่น่าสนใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวทีเดียวครับผมเดินทางมาโดยเครื่องบินของการบินไทยสายการบินแห่งชาติซึ่งก็มีเที่ยวบินให้เราได้เลือกเดินทางมาที่นี่มากมายหลายเที่ยวบินทั้งเช้าเย็นและค่ำครับใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงก็เดินทางมาถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์แล้วล่ะครับที่นี่อากาศไม่แตกต่างจากบ้านเรามากนักส่วนจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นต้องติดตามในช่วง เอ อี ซี Highlight นะครับ
หลากหลายจุดหมายปลายทาง รอคุณไปสัมผัสด้วยตัวคุณเอง พร้อมบริการที่เหนือระดับจากใจ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
และสำหรับในช่วงนี้ครับผมยังคงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียเราจะมาติดตามกันแบบเจาะลึกต่อเลยนะครับว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างและที่สำคัญมาเลเซียเองก็เป็นหนึ่งในประเทศ เอ อี ซี ด้วยติดตามได้ช่วงนี้ครับ เอ อี ซี Highlight
ช่วง เอ อี ซี Highlight สนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ถ้าพูดถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียแห่งนี้เป็นเมืองที่ตั้งขึ้นบริเวณแม่น้ำสองสายตัดกันคือแม่น้ำคลางและแม่น้ำกอมบัก ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการคมนาคมที่สำคัญของประเทศครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศมาเลเซีย ต้องถือหนังสือเดินทางที่มีอายุการใช้งานคงเหลืออย่างน้อย หก เดือน นับจากวันที่เดินทางถึงประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่า สามารถอยู่ได้ เก้าสิบ วันสำหรับจำนวนประชากรในประเทศมาเลเซียนั้น แบ่งเป็นชาวมาเลเซีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จีน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อินเดีย สิบเปอร์เซ็นต์ ชนพื้นเมืองเกาะบอร์เนียวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประชาชน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาคริสต์ครับสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือเงินสนับสนุนทั้งในด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ด้านคลอดบุตรงานแต่งงานและงานศพด้วยนะครับ และถ้าใครที่ต้องการเดินทางมาช็อปสินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าท้องถิ่น ผมแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะครับ ถนนเปตาลิง ที่นี่เป็นศูนย์กลางไชน่าทาวน์เก่า ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของตลาดสด รวมไปถึงอาหารที่มีให้เลือกรับประทานกันอย่างมากมาย และการเดินทางมาท่องเที่ยวในถนนแห่งนี้มีความสุขจริงๆครับ รับรองได้เลยนะครับว่าจะได้พบกับประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเต็มเปี่ยมด้วยความสุขครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมมีภาษามาเลเซียง่ายๆ ให้ได้ฝึกกันด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวครับ กับคำว่า Gembira dapat bertemu anda ซึ่งหมายความว่ายินดีที่ได้รู้จักครับ น่าเสียดายเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เวลาของ Gateway to asean ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วครับ แต่ความน่าสนใจของมาเลเซียนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าครับเราจะมาเจาะลึกกันต่อที่ประเทศแห่งนี้มาเลเซีย วันนี้ขอบคุณมากๆ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับ อย่าลืมนะครับการเดินทางครั้งต่อไปของคุณนึกถึงการบินไทยด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ